ครั้งแรกที่เรา
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาไปเยี่ยมหมู่อยู่อันเทนบี้นะคะ เป็นอยู่อีกเมืองหนึ่ง ก็คือไปไกลจากเนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเนาะ มื้อนี้บรรยากาศบ่ค่อยดีปานใดฝนตกก็สิได้ค่อยไปนะคะ ฝนตกแฮงลมพร้อม นี่ล่ะค่ะเพิ่นอยู่เทนบี้เป็นเมืองท่องเที่ยว ที่มีคนหลายประเทศมาเที่ยวหม่องเทนบี้หม่องนั้นเพราะว่าเป็นงามทะเลงาม ทะเลน้ำสีเขียวคืออยู่เมืองไทยนี่แหละค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะค่ะ นี่แหละค่ะกำลังขับรถขึ้นเขาเนาะอันถนนเส้นนี้เป็นถนนสายใหม่ เขาตัดผาถนนนั่นให้กลางหุบเขาเลย กลางเขาเลยค่ะ พี่น้องก็สิเห็นว่าสองข้างทางเป็นเห็นภูเขาตั้งแต่สมัย3-4 ปีที่แล้วยังเป็นภูเขาแบบลูกเดียวกันเลยเนาะตอนนี้เขาก็สิระเบิดตอนเขาเฮ็ดเขาก็สิระเบิดหิน เขาเก่งอีหลีเนาะถนนบ้านเขานี่ดีครับขับรถมีระเบียบกฎระเบียบเคร่งครัดถ้าฝนบ่ตกนี่วิวงามขนาดเด้หม้องนี้เพราะว่ามันอยู่เทิงเขาเนาะนี่แหละค่ะ ก็มาถึงบ้านพี่แอนแล้ว บ้านพี่แอนอยู่เทนบี้ ดูดอกไม้พี่แอน มาถึงแล้วพี่แอน
สวัสดีค่ะ
นั่นค่ะ คุณนายแอนนั่งอยู่ตรงนั้นนะคะ <laughs> คุณนายแอ
หนาววันนี้หนาววันนี้หนาว้
น โอ สุดยอดเลยวันนี้
ก่อไฟ บานโลก
ก่อนไฟรู้ไหมกุ้งเอาอะไรมา
เอาอะไรมา
มันกับกล้วยเอามาจี
เฮ้ยมีนี่เหมือนกันมีนี่เหมือนกันมีอะไรนะอะไรอะเกาลัดเกาลัดเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
โอ้ดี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  โอเคโอเคค่ะพี่
ตายแล้ว
เดี๋ยวพี่แอนมาช่วยหนูขนของนะเข้ามาลูก
ได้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 กำลังทำเมนู
เคลียร์ เคลียร์ด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เก่งนะเดี๋ยวนี้เก่งนะ
เคลียร์ที่นะ นี่แหละค่ะวันนี้ก็มาถึงบ้านพี่แอนแล้ว วันนี้เราจะทำเมนูปิ้งมันแก้วกับปิ้งกล้วยนะคะ กล้วยนี้ก็เป็นกล้วยไข่ไม่ใช่ <laughs> กล้วยหินมาจากประเทศแถวทาง ทางไหนพี่แอนกล้วยประเทศเนี้ย
มันอยู่ประมาณ
แอฟริกา เป็นกล้วยหินนะคะ กล้วยนี้กิน
อินเดียไหม
เป็นกล้วยทำกับข้าวนะ
เออ
ไม่ให้กินดิบนะคะ คือว่าปอกกินเหมือนกล้วยธรรมดานี่ไม่ได้ เราต้องทำให้สุกเสียก่อนถึงจะกินได้
โอ้ยไอเนี้ยทำไอเนี้ยอะไรนะ
อร่อยมากค่ะ ถ้าสุกแล้วอร่อยมาก กล้วยอันเนี้ย
ทำ กล้วยบดชีอ่ะ
กล้วยบดชีทำกล้วยบดชีก็อร่อย
กับกล้วยทอดอ่ะโคตรอร่อยเลย เออ
อันนี้เขาเรียกว่าลูกเกาลัดค่ะ
เกาลัดเออถูกอ่ะอันนั้นอ่ะ
อันนี้เรียก เกาลัด
อันนั้นถุงละเท่าไหร่ ถุงละ
นี่ลูกเกาลัด
เออ
แล้ววันนี้เราก็จะเอาเข้าเตาผิงของพี่แอน
เจาะ
นี่แหละค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะมาเตรียมตัวทำ
เตาผิงเนี่ยเปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดเตาผิงหน่อยเดี๋ยวจะหาว่ามองไม่เห็น
นี่ค่ะ
เออ
นี่ค่ะ เราก็จะเอามันแก้วกับกล้วย
เตาผิง
แล้วก็ลูกเกาลัดเข้ามา
มาถือให้ถือให้ ถือให้เดี๋ยวกุ้งจะอ่ะเปิดไหมเปิดไหม
เตาผิง
จะเข้าไปข้างในนะ
เราห่อก่อนดีไหมพี่
บ้านนี้ก็จะรกๆหน่อยนะอย่าตื่นเต้น
เดี๋ยวห่อ ห่อก่อน ปิดไว้ก่อนพี่
เอาห่อก่อนห่อก่อนใช่ไหมอ่ะอ่ะ
จ้ะปิดก่อน เดี๋ยวให้หนูทำเป็นชิ้นก่อน แล้วก็ จะมาห่อด้วยฟอยล์นะคะ
อันนี้นะเชฟใหญ่
เอาห่อด้วยฟอยล์
เนี่ย ฟอย
แล้วก็ห่อไป
บ้านเราก็จะใช้อะไรใบตองใช่ไหม
ทีละลูก ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่มีใบตอง
ที่เมืองนอกไม่มีใบตองก็เลยต้องใช้ฟอยล์ห่อ
กินกี่คนเนี่ย วันนี้ก็ไม่กินอะไรกินแต่กล้วยใช่ไหม
สองคนมาแล้ว ถ้ามันเหลือหนูจะเอากลับบ้านนะ
อ๋อย่างหมดเลยใช่ไหม
ย่างเพราะว่าที่บ้านไม่มีเตาย่าง
อ๋อเอาได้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 
เตาย่างมันไม่อร่อยเหมือนเอ้ยเหมือนเตาแบบเนี้ย มันไม่หอมไงพี่ มันไม่หอมฟืน
อืม เหลือให้สักลูกได้ไหม
พี่จะทำของหวานใช่ไหม
เออบวชชี
โอเคบวชชีก็อร่อย โอเค
บวชชีเพราะหนีรัก อกหักเพราะรักชี
โอเค นี่นะคะ
ตั้งเหมือนเดิม หรือตะแคง
ตะแคงค่ะ นี่ละคะ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปก็สุกพอดีแล้วค่ะ ก็จะมี ไหม้นิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ มันไหม้แค่เปลือกมันเฉยๆ พอเราแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือว่าสุกพอดี
เหลืองน่ากินเนาะ
นี่แหละค่ะ หวานมาก อันนี้เป็นกล้วยปิ้งนะคะ เราไปดูว่ามันจะเป็นไงบ้าง มันแก้ว
The estuary, the sea.
ก็จับอยู่อย่างนี้ มันนิ่มๆ ก็แสดงว่ามันสุกแล้วล่ะ
Brought food to our tables. We've made a living, whether fishing, building the best boats, or providing freight faster than anyone else.
โอ้โห มันแก้วก็สุกแล้วแต่ร้อนมาก
My entire life, and now that I get to look back, I can tell you that the greatest resource in West
สุดยอด โอ้โห โอเค
Keep their word.
โอเคค่ะ
To a coworker.
นี่แหละค่ะ
Experts
ก็มาสาธิตการปิ้งกล้วยในเตาผิงนะคะ
When I die and go
ปิ้งกล้วยปิ้งมันหรือว่าใครมีมันฝรั่งอยากกินมันฝรั่งก็โยนเข้าไปเลยนะคะ แต่ว่าต้องห่อฟอยล์แบบนี้ก่อน
My employees at some
หรือว่าเกาลัดเรามีเกาลัดด้วย แต่ว่ายังไม่กล้าเปิด เพราะว่ากลัวมันระเบิด เพราะว่าในเกาลัดมันความร้อนมันเก็บความร้อนเนาะพี่เก็บความระอุอยู่กลัวมันระเบิดต้องรอก่อน นี่เลยค่ะ คลิปหน้าถ้ามีอะไรใหม่ ๆ หรือว่าไปเที่ยวไหนที่ไม่เคยไปเงี้ยก็จะมาทำคลิปวิดีโอนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพดีกันทุกคนค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ
I close my eyes and I can see a world that's waiting up for me that I call.